เขียนแบบวิศวกรรมหนึ่งบทที่หนึ่งพื้นฐานการเขียนแบบวิศวกรรม ตอนที่สิบห้าพื้นฐานการเขียนแบบภาคที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สำคัญมากเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยผมว่าในพื้นฐานการเขียนแบบ เพราะพูดถึงเรื่องมาตราส่วนสเกลนะครับแล้วเราจะทำความเข้าใจกันแล้วเราจะได้ใช้ไปตลอดชีวิตเลยนะครับว่ามาตราส่วนเนี่ยไม่เฉพาะวิชาเขียนแบบนะมาตราส่วนเนี่ยของของแบบไม่ว่าจะเป็นทางวิศวกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นมาตราส่วนใช้เหมือนกันหมายถึง concept เดียวกันมาตราส่วนคือสัดส่วนนะครับของขนาดจริงขนาดจริงนะครับที่แสดงบนแบบกับขนาดจริงของวัตถุจริงงงไหมฮะคือเนื่องจากว่าแบบเนี่ยบางทีคือวัตถุชิ้นใหญ่อย่างเช่นตึกรามบ้านช่องมันใหญ่มากใช่ไหมเวลาเราเขียนลงกระดาษก็ต้องเล็กลงมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆเราเขียนชิ้นเล็กลงไปเลยเนี่ยแล้วไม่แล้วแล้วมันบ่งบอกไม่ได้ว่าวัตถุจริงมีขนาดเท่าไหร่มันก็คือแบบที่ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับแบบที่สมบูรณ์ต้องบอกว่าสัดส่วนมันเป็นเท่าไหร่กับของจริงนะครับสัดส่วนในแบบเนี่ยเป็นเท่าไหร่กับของจริงเพราะฉะนั้นข้างหน้ามันก็เลยเป็นตัวเลขของของแบบข้างหลังเป็นของวัตถุจริงคราวนี้ลองมาดูวัตถุจริงกันครับอันนี้รูปนี้วัตถุจริงทางขวามือนี่นะครับหน่วยเป็นมิลลิเมตรเขามีความกว้างหนึ่งร้อยมิลลิเมตรความสูงหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะฮะนี่คือขนาดจริงของเขาเลยนะร้อยมิลนะครับคราวนี้เวลาเราจะเขียนลงกระดาษสมมติอ่ะถ้าวัดปุ๊บก็ต้องได้ร้อยใช่ไหมครับเพราะขนาดจริงเขาคือหนึ่งร้อย ร้อยมิลก็คือสิบเซนถูกไหมฮะสิบเซนอ่าเป็นมิลแล้วกันต่อไปนี้จะพูดมิลนะครับร้อยมิลแล้วเราลองไปวัดในเราก็เขียนหนึ่งร้อยมิลไว้ตรงฝั่งมาตราส่วนเขาจะมีสองฝั่งเขียนหนึ่ง หนึ่งร้อยมิลเป็นของวัตถุใช่ไหมครับแล้วผมบอกแล้วว่ามาตราส่วนคือแบบต่อวัตถุเพราะฉะนั้นวัตถุอยู่ฝั่งขวาเวลาเราวัดวัตถุปุ๊บเราไปใส่ไว้ทางฝั่งขวาแล้วเราก็ไปวัดแบบดูซิโอ้สมมติว่าได้ร้อยพอดีเหมือนกันนะครับก็แสดงว่าก็ไปเขียนไว้หนึ่งร้อยขนาดเขาความหมายก็คือขนาดของในแบบคือหนึ่งร้อยต่อขนาดของของจริงคือหนึ่งร้อยมันเท่ากันใช่ไหมฮะแสดงว่ามาตราส่วนมันก็คือร้อยต่อร้อยแต่เราจะไม่นิยมเขียนตัวเลขที่เป็นตัวเลขไม่เป็นสัดส่วนอย่างต่ำเพราะฉะนั้นต้องแปลงให้มันเป็นเลขที่ต่ำที่สุดเท่าที่มันจะเท่าได้ก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าฝั่งนี้เป็นหนึ่งฝั่งนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นมาตราส่วนเขาจะเขียนในสัดส่วนอย่างต่ำนะครับในที่นี้มันก็เลยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งความหมายของมันก็คือเท่าของจริงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแบบตัวนี้นะครับถ้าเขาให้มาแค่นี้มันเริ่มสมบูรณ์แล้วนะฮะสมมติคนคุณได้แบบนี้มาคุณเห็นสเกลว่าหนึ่งต่อหนึ่งคุณก็ต้องรู้ได้ทันทีเลยว่าของในแบบเนี่ยหนึ่งของจริงก็ต้องหนึ่งของในแบบร้อยของจริงก็ต้องร้อยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาไม้บรรทัดมาวัดตรงนี้นะครับข้างบนคุณจะวัดมันได้เท่ากับหนึ่งร้อยเพราะของจริงมันก็คือหนึ่งร้อยใช่ไหมฮะมันเป็นสัดส่วนเข้าเท่ากันหนึ่งต่อหนึ่งเลยแต่เพื่อความไม่เพื่อความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและก็ไม่ประมาทในการเขียนแบบนะครับเขาก็จะต้องใส่ขนาดเข้าไปด้วยเพื่อให้มันเข้าใจง่ายๆขึ้นไม่ใช่ว่าไม่ให้ถ้าไม่ให้ก็ได้ครับเขาก็วัดเอาแต่ก็เสียเวลาถูกไหมฮะเขาก็เลยนิยมให้ขนาดเข้าไปด้วยหนึ่งร้อยและค่าสเกลด้วยหนึ่งต่อหนึ่งพอคุณเห็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งปุ๊บคุณรู้ได้ทันทีเลยว่าอ่าเท่าของจริงไว้แน่สบายเลยก็แต่เวลาสร้างเนี่ยก็อย่างว่านะครับเราก็คงไม่เอาบรรทัดมาวัดหรอกเราก็ดูจากตัวเลขเอาเลยใช่ไหมฮะก็ไปทำก็ได้นะครับแต่แบบที่ได้มาตรฐานต้องมีสเกลที่ถูกต้องด้วยนะครับอ่าต่อไปมาดูอันนี้นะครับสมมุติถ้าวัตถุจริงอยู่ทางขวานะครับร้อยอ่าเราวัดได้ร้อยแล้วเรามาวัดในแบบดูครับเอาเขียนไปหนึ่งร้อยฝั่งขวาวัตถุแล้วเรามาวัดในแบบเผอิญวัดได้สองร้อยอ่าเราก็ไปเขียนไว้สองร้อยครับฝั่งซ้ายแบบสองร้อยของจริงมันร้อยเดียวแปลงเป็นสัดส่วนอย่างต่ำได้สองต่อหนึ่งแสดงว่าถ้าวัดได้สองของจริงเป็นหนึ่งใช่ไหมฮะวัดได้สองร้อยของจริงเป็นหนึ่งร้อยงั้นแบบก็ต้องเป็นสองต่อหนึ่งอ่าเขาก็ไม่ต้องให้ขนาดก็ได้ใช่ไหมครับแต่เขาก็จะให้เขาจะต้องเขียนเลขอะไรครับตรงนี้วัดได้สองร้อยเขียนสองร้อยถูกไหมไม่ถูกนะครับเพราะวัตถุจริงเขาหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังงงนะครับขนาดต้องเป็นขนาดจริงของวัตถุเสมอที่เขียนแต่เวลาเอาไม้บรรทัดวัดปุ๊บสองร้อยเฉยเลยแต่เราก็ไม่ต้องงงนะครับเพราะขนาดจริงมันคือหนึ่งร้อยคุณวัดได้สองร้อยคุณก็มาดูที่สเกลครับวัดได้สองร้อยปุ๊บมาดูอ๋อสองร้อยมันต้องเท่ากับหนึ่งร้อยอ่ะงั้นก็ตรงกันเป๊ะนะนี่คือแบบที่ได้มาตรฐานสเกลต้องตรงนะครับแล้วตัวเลขก็เป็นตัวเลขของขนาดจริงนี่นี่แล้วความหมายที่ซ่อนอยู่ในในนี้อีกอันหนึ่งนะครับก็คือถ้าวัดได้สองของจริงหนึ่งแสดงว่าของจริงเล็กกว่างั้นแบบชนิดเขาเราจะเรียกว่าเป็นแบบที่ขยายมาถูกไหมครับของจริงมันเล็กกว่าเป็นแบบที่ขยายมาอ่านี่คือแบบขยายในแบบจะใหญ่กว่าส่วนใหญ่งานเครื่องกลที่เป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆเวลาเราเขียนแบบออกมามันจะเป็นแบบขยายครับ อ่า คราวนี้มาดูแบบอีกชนิดหนึ่งนะครับ สมมุติวัตถุยาว สองร้อย อ่า วัดได้ สองร้อย ในแบบ อ่า เขียนไว้ก่อน สองร้อย ในแบบวัดได้ร้อยเดียว อ่า คราวนี้มาตรงข้ามแล้วครับ หนึ่งร้อยต่อ สองร้อย แปลงเป็นสัดส่วนอย่างต่ำได้ หนึ่งต่อสอง เขียนไว้ใต้แบบว่า หนึ่งต่อสอง ถ้าเราวัดได้ในแบบได้หนึ่ง เอาไม้บรรทัดวัดได้หนึ่ง ของจริงต้องเป็นสอง วัดได้ร้อย ของจริงเป็นสองร้อย นะครับ แสดงว่าแบบเนี้ย มันเล็กกว่าของจริงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเรียกว่าแบบย่อ อ่า เราให้ขนาดเข้าไป ขนาดก็ต้องเป็นขนาดจริง ต่อให้คุณวัดได้หนึ่งร้อย แต่คุณก็ต้องเขียนสองร้อย เพราะว่าขนาดจริงเขาคือสองร้อย แล้วแบบมันก็เป็นแบบย่อ นะ นี่คือความหมายของแบบย่อแบบขยายนะครับ อย่าลืมนะครับ ข้างหน้าเป็นของขนาดของแบบขนาดของแบบ ข้างหลังเป็นขนาดของวัตถุ แล้วต้องเป็นสัดส่วนอย่างต่ำ แล้วในแบบที่ได้มาตรฐานต้องมีขนาดสเกลกำกับอยู่เสมอ ถ้ามันไม่ได้สเกลนะครับ ก็มีวิธีเขาก็จะใส่คำว่า not to scale เข้าไป ผมไม่ได้เขียนมาให้นะ เอ็น ที ดี not to not not เอ็น ที เอส not to scale ไม่ใช่ขนาดจริง แต่ก็ไม่ไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับ ถ้าแบบที่มืออาชีพหน่อยเขาก็จะเป็นแบบสเกล มีมีสเกล อ่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ลองดูซิว่าจะใส่ขนาดถูกไหมนะฮะ สมมติแบบชิ้นนี้นะครับ อยากให้คุณเอาขนาดมาใส่ตรงนี้ให้หน่อยว่ามันเท่าไหร่ ของจริงมันเท่าไหร่ เขาเขียนว่าสเกล ห้าต่อหนึ่ง หน่วยมิลลิเมตรนะครับ ปึ๊บ เอาไม้บรรทัดวัดได้หนึ่งร้อยสิบสอง ได้สิบสอง หน่วยเป็นเซนใช่ไหมไม้บรรทัดหน่วยเป็นเซน สิบสอง เซนมันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลเนี่ย ถ้าสเกลมันบอกว่า ห้าต่อหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะต้องต่อเท่าไหร่คุณก็หารด้วยห้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าวัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของจริงมันก็แค่ ยี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หารห้า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ วัดได้ หกสิบ หารห้าเข้าไปได้ สิบสอง ฝั่งนี้วัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ ก็ ยี่สิบสี่ เหมือนกัน นี่คือขนาดจริงถูกไหมครับ เพราะเป็นแบบที่ขยายมา ของจริงเล็กนิดเดียวเอง ยี่สิบสี่ พอขยายมา ห้า เท่า มันก็เลยยาว อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ นี่ก็คือความหมายของเขานะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูตัวอย่าง นี่นี่เป็นงานของเครื่องกลนะครับ บางที หนึ่ง แบบ หนึ่ง กระดาษเนี่ย มีต้องหลายสเกลเห็นไหม เพราะเขาต้องการขยายรายละเอียด มันก็แบบก็ขยายมากหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุก ทุกแบบก็จะมีสเกลข้างใต้ ข้างใต้บอกว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้แบบขยาย เครื่องกลส่วนใหญ่แบบขยายครับ คราวนี้งานโยธาส่วนใหญ่แบบย่อ ก็ประมาณ หนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่อสองร้อย กันอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ย่อมากย่อน้อย วัดได้หนึ่งร้อย เอ้ย วัดได้หนึ่งของจริงเป็นหนึ่งร้อยเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้แบบที่สเกลใหญ่มากเลยก็คือแผนที่นะบางทีเขาก็บอกเป็นสเกลมาหนึ่งต่อสองแสนอะไรยกตัวอย่างนะ และหนึ่งต่อหนึ่งแสนอะไรเงี้ยนะครับ แต่บางครั้งเขาก็ไม่บอกเป็นขนาดอย่างงานตัวอย่างนี้นะครับ เขาก็ให้มาเป็นเส้นเลยนะครับ ว่าถ้าคุณวัดได้ยาวเท่านี้แสดงว่ามันมีขนาดเท่านี้ ไมล์ให้มาทั้งสองหน่วยเลยนะครับ อังกฤษแล้วก็หน่วย เอส ไอ กิโลเมตร ยกตัวอย่างนะครับ ผมขยายขึ้นมาให้ดู สมมุติต้องการวัดระยะนะครับ จากกาญจนบุรีไปสุพรรณบุรีเป็นระยะการกระจัดเส้นตรงเลย กาญจนบุรีนี่ใช้ B ตัวเล็กเนาะ สุพรรณบุรีใช้ B ตัวใหญ่ เออ นอกเรื่อง เส้นนี้นะครับ อยากรู้ว่าเขามีระยะการกระจัดกี่กิโลเมตร คุณก็วัดด้วยไม้บรรทัดนะว่ามันยาวเท่านี้ แล้วคุณก็เอาไปทาบกับขนาดตัวนี้ คุณจะเห็นว่ามันประมาณเท่าไหร่ แปดสิบ กิโลเมตรได้ใช่ไหมฮะ แปดสิบ กิโลเมตร ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร หรือถ้าเป็นไมล์ก็ประมาณ ห้าสิบ ไมล์ นี่ก็คือการ การใช้สเกลในแผนที่นะครับ ก็ไม่ได้ค่อยเกี่ยวข้องกับ Drawing หนึ่งเท่าไหร่ แต่ แต่คุณก็ต้องดูให้เป็นนะครับ มันก็คือแบบเหมือนกันประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร อันนี้ก็คือพื้นฐานของสเกล ซึ่งสำคัญมากนะครับ ก็ดูหลายๆรอบนะครับ ทักษะคือสิ่งที่ต้องพัฒนาได้ แค่ทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ แล้วเราก็จะชำนาญเอง